สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกคลิปแล้วเด้อ มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะ หลังจากที่ฝนตกไปหลายวัน เราไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้เฮาสิพามาเบิ่งเด้อบักซีดาที่เฮาห่อไว้ เยอะมากเลยนะ คาดว่าอีกน่าน่าจะประมาณหนึ่งเดือน มันถึงจะสุกเนี่ย ใกล้ละใกล้ละมันเท่ากำปั้นละเท่ากำปั้นละเห็นไหมคะ เท่ากำปั้นละ นี่ อีกหน่อยอีกสักครึ่งเดือนเราก็จะทยอยได้แล้วเนี่ยทยอยเก็บได้แล้ว นี่ แล้วก็เริ่มทยอยห่อไปเรื่อยๆทยอยห่อไปเรื่อยๆ ห่อไปเรื่อยๆมันไม่มีวันหมดเป็นห่อไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เราก็คงจะทำแต่ฝรั่งนี่แหละ ไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะทำ ง่ายเหมือนฝรั่งเพราะว่าตัวอื่นมันต้องได้ฉีดยามันต้องได้ใส่ปุ๋ยเยอะแต่ตัวนี้มัน มันไม่ต้องได้ทำอะไรมากมาย มันจะมีลูกให้เราห่ออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วมันจะง่าย เราไม่ต้อง ใช้ต้นทุนสูงเนี่ยเห็นไหมลูกเนี้ยโอ้ยน่าจะขาวโบ๊ะเลย นี่ เห็นไหมคะ คนไหนที่เป็น เอฟ ซี หนู อย่าเพิ่งใจร้อนนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวหนูส่งไปให้ เดี๋ยวหนูส่งไปให้นะคะคนไหนที่กดติดตามหนู เดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ ใจเย็นๆเพราะว่าฝรั่งเราเยอะแล้วก็เราจะส่งเป็นกระเจียวไปให้ด้วย ถ้าใครติดตามให้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากช่องด้วยนะคะช่องโชติกาชาแนลว่าจะลบออกแล้วคราวนี้มันมีคนติดตามแล้วก็เลยไม่ลบ แล้วคราวนี้เราสะดวกช่องไหนเราก็จะเอาลงช่องนั้นเพราะว่ามันเป็นช่องที่เราปลูกผักเหมือนกันแต่อีกช่องนึงจะปลูกทุกอย่างแต่อีกช่องนึงจะเน้นฝรั่ง สะดวกลงช่องไหนเราก็จะลงช่องนั้น แต่เราจะไม่ทำคลิปซ้ำกันเราจะทำคลิปใหม่ๆแต่มันจะได้ง่าย เพราะว่า บางที เครื่องโทรศัพท์ของเรามีปัญหาปัญหาอะไรงี้เราก็จะได้ดูอีกช่องนึงได้อะไรเงี้ย นะคะก็ขอฝากด้วยนะคะ ช่องโชติกาชาแนลนะคะเป็นอีกช่องหนึ่งของเรากระเจียว อันนี้เก็บไปหลายเลยเด้อแล้วเด้อค่ะเด้อเก็บไปหลายแล้ว นี่อันนี้งามจังเลยเนี่ย มันเริ่มงามขนาดกระเจียวอ่ะ อันนี้เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเมื่อวาน เมื่อวานเก็บไปแล้ว ไม่เห็นหรอคะดอกมัน นี่ ที่ดึงให้เบิ่ง นี่ นี่จ้ะจะเป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะเด้อ แต่ยังบ่เยอะ เขาปลูกยังบ่โดนจ้ะ กระเจียวเด้อจ้ะเด้อกระเจียวหวาน ก็สิมีน้อยๆบ่มีหลาย เก็บไป <coughs> แบบนี้ นี่ค่ะ คุณป้านี่รอรอรอ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆคือกันนั่นแหละห่อคือกัน เนี่ยค่ะ เก็บรายละเอียดห่อคือกันเนาะห่อข้างบนเสร็จก็สิมาห่อข้างล่างต่อ เนี่ยค่ะ จะดู ก็ออกมาประมาณนี้แล้วค่ะ เราจะไม่เน้นลงช่องเด้อจ้าเดี๋ยวนี้ เราจะถ้าเกิดเราสะดวก ช่องไหนเราก็จะเอาลงช่องนั้นเพราะว่า ต่อไปเราจะบบบปลูกแหละเราเราบลงมะลิแล้ว เราไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะเป็นจังได การขนส่ง ส่งบรู้ว่าจะเป็นจังไดสถานการณ์เราก็เลย ยกเลิกกับการปลูกมะลิ มันน่าจะไม่ work ละส่งไปได้อยู่ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดห่อฝรั่ง เนี่ยแล้วก็กระเจียว เก็บรายละเอียด ตัดทิ้งมั่งแต่งทิ้งมั่งเพราะว่าเราจะเอาไปตอนไงตอนเราจะเอามาปลูกอีก ปลูกระหว่างกลางมันนะ และเวลาเราทำสาวเราจะได้มาเก็บตัวที่เราปลูกใหม่นี้แทนเนี่ย มันจะได้ เก็บอยู่ตลอดเวลา เนี่ยค่ะอันนี้เราทำสาว เราทำสาวไปมันกำลังแตกแขนงไหมนี่ดู มันกำลังแตกแขนงใหม่ ต่อไปนี้เราจะไม่เน้นช่องเด้อเราสะดวกช่องไหนเราก็จะเอาลงช่องนั้นเพราะว่าสองช่องของเราอ่ะมีคนติดตามที่แรกว่าจะลบออกแต่เราเสียดาย เราก็เลยถ้าเกิดเราสะดวกลงช่องไหนเราก็จะลงช่องนั้นเลยเนี่ย นี่เลย เพราะว่าเราปลูกของหลายอย่างมากนี่เห็นไหม นี่มันเริ่มแตกแขนงแล้วมันก็จะมีลูกออกมาอย่างนี้เลยถ้าเกิดทำสาวเสร็จแล้ว นี่ดูทุกๆคนดูนะคะเนี่ย หลังจากที่เราทำสาวมันนะมันออกมามันก็จะแตกเป็นลูกอย่างนี้เลยเนี่ย นี่แหละเราถึงอยากให้มัน เยอะๆต้องทำสาว ก็เริ่มแตกแล้วค่ะแล้วเราจะเก็บรายละเอียดตรงนั้นก่อน ข้างบนก็เราก็จะเก็บรายละเอียดข้างล่างนี่ เก็บรายละเอียดห่อ ต้นละสี่ลูกห้าลูก แล้วเราก็จะตอนกิ่ง เราจะไปปลูกคุณนายตื่นสายก่อนเราถึงจะมามาตอนกิ่งต่อ <laughs> เราจะมาตอนกิ่งต่อ เนี่ยมันบักเห็บจ้ะ มันบักเห็บดีก็งามงามเด้อออกหัวดีจัง เดี๋ยว ระยะเวลามันประมาณหกเดือน ไม่เห็นบอกคะ มันกำลังเริ่มออกจัง จะให้ดูลูกมันดู ดูลูกมัน ไม่อยากไม่อยากจะลื้อขึ้นมามัน มันติดแล้วลูกมันติดแล้วเด็กไม่อยากไม่อยากจะเอาขึ้นมาให้ดู กลัวมันจะถอนรากถอนเครือมันขึ้นมาไง <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ไง ไหน เห็นไหม เนี่ย มันก็จะออกประมาณประมาณนี้แหละ ดู มันเหน็บนะจ๊ะเด้อ อายุของมันก็ประมาณหกเดือนน่ะ แล้วเราก็อัปเดตเรื่อยๆว่าการเจริญเติบโตของมันไปถึงไหน แล้วก็มาทำให้ดูเรื่อยๆมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เก็บผลผลิตมันจะได้เยอะขนาดไหนเจ็ดร่องเจ็ดแถว จะให้ดูชัดๆเดี๋ยวว่าลูกมันเป็นจังได นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นลูกมันไหม เห็นลูกมันไหม ลูกมันนี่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  ลูกมัน เห็นไหมจ๊ะ มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละลูกมันนะ เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยยาวออกไปมันบ่มีลูก มันมีก็สิมีน้อยเราก็จะมาเก็บรายละเอียดเอาแบบนี้แหละห่อแบบนี้แหละแบบนี้ ห่อแบบต้นละลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกไปเพราะว่าเราจะเอาไว้ตอนกิ่ง เราจะไปปลูกอีก ปลูกตรงนู้นอีก นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคน เพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเราจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ หลังจากที่เฮาพาไปเบิ้งสวนบักซิดากับตาเจียวมา มาดูข้าวโพดตักหงายกันเด้อ นี่ อันนี้เป็นข้าวโพดตักหงายของเราเด้อ แล้วก็เป็นฟักทองเนี่ย เป็นฟักทอง ดู ดูความสูงมัน ดูความสูงมัน มันก็จะประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบเซนนี่แหละข้าวโพดนะ มันเป็นข้าวโพดตักหงาย ข้าวโพดที่มันเป็นฝักเล็กๆนะ นี่เราแต่งไปเยอะแล้วเนี่ยแต่ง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  แล้วแต่งแต่งออกแบบมันเหลือต้นเดียวสองต้นอะไรเงี้ย ต้นที่มันผสมบูรณ์อ่ะแล้วก็ ทำการ ดึงออก มันจะเป็นฝักเล็กๆมาเราจะมาดูกัน อีกอาทิตย์หนึ่งนี่แหละมันจะถอดมันจะถอดดอกแล้วเราเราจะรู้เราอยากจะรู้ว่ามันจะออกตรงไหนฝักมันนะ แล้วมันจะออกตรงไหนบ้าง อันนี้เราก็ปลูกเป็นครั้งแรกไงเพราะว่าข้าวโพดตักง่ายเราไม่เคยปลูกเลยเราปลูกแต่ข้าวโพดสอนแดงข้าวโพดหวานอะไรเงี้ยเราบ่เคยปลูกตัวนี้ เราก็อยากรู้ว่ามันจะออกมาแบบไหน ก็มาดูกันค่ะเพราะว่าเราจะมาอัปเดตมา ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ปลูกข้าวโพดพันธุ์ตักหงาย แล้วก็ฟักทองเราปลูกเป็นป่านี้เลย เราปลูกเชิงพืชไร่สวนผสม ได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแหละแบบ เราไม่ค่อยได้ฉีดยาไง ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น หลายอย่าง ก็หลายบาทรวมๆกันเนี่ยค่ะ นี่ใส่ปุ๋ยไปสองรอบแล้วมันจะได้ขนาดนี้ สองรอบแล้ว จะถอดดอกแล้วอีกหน่อยก็ได้เก็บ ผลผลิตแล้ว ก็มาดูกันว่ามันจะกี่วันจริงๆเขาบอกว่าเก้าสิบวัน เพราะว่าเราไม่เคยปลูกไงเขาบอกว่าเก้าสิบวันข้าวโพดเนี่ย ฟักทองก็จะแปดสิบห้าหรือเก้าสิบวันเหมือนกันเราก็จะมาดูว่ามันจะอายุเท่าไหร่จริงๆเราจะมา เล่าสู่ฟัง <laughs> เราจะมาพูดให้ฟัง นี่นะคะ <coughs> เราจะหาคนมาเหมา ใครสนใจก็ จองเข้ามาได้เพราะว่าอีกหน่อยต้นนึงมันจะมีจากฝัก เอาชิทาเบิ้งคือกันว่ามันมีจากฝัก นั่นแหละ ที่สงสัยอยู่เพราะว่าเราไม่เคยปลูกไง เราไม่เคยปลูก เนี่ยนะคะ จะให้ดูกันช้าๆเลย ดูจะเด้อ ให้ดูกันช้าๆ มันแดดมากเลยนะวันเนี้ย เนี่ยฝุ่นอะลอยละ ลอยละเจ็ดสิบนะวันเนี้ย ตายอย่างเขียด <coughs> ที่แรกเราว่าหมุดตัวเนี้ย เราจะลง เป็นมะลิแต่เราไม่ลงแล้วเราจะเปลี่ยนใจไปลงฝรั่งทั้งหมดเลย แล้วก็รอบๆเนี่ยเราจะลงข้าวโพดหวานอีกรอบนึง นะคะ ก็คอยดูว่าไร่วรรณชานี่ทำอะไรกันมั่ง <laughs> ว่าเราทำอะไรกันมั่งในแต่ละวัน แต่เราไม่ได้ทำคลิปทุกวันไงเราไม่ว่างไงบางทีฝนมันก็ตกเราไม่มีเวลาจะทำ เราไม่มีเวลาจะถ่ายทำขนาดนั้น นี่หลังจากที่เราทำคลิปเสร็จเนี่ยเราก็จะไปห่อฝรั่งต่อแล้วนะ เพราะว่าทุกอย่างเราทำเองไง ทำเองทุกอย่าง จะได้ให้รู้ว่าเนี่ยมันส่วนเรา ที่เราทำไว้จริงๆนะคะ เราได้ทำไว้จริงๆ ที่แม่ตื่นสายของเรายัง ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จ เราปลูกยังไม่เสร็จเลย แล้วก็มาทำตรงนี้ต่อไง ถ้าข้าวโพดออกมันก็จะเป็นฟักทองใช่ป่ะล่ะ มันก็จะน่าพอดี แดดมันก็ส่งได้อยู่